สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เก๋บ่ได้มาอวดผักเด้อจ้ะ มาอวดรถไถ <laughs> ไปถอยมาอาทิตย์ที่แล้วเด้อจ้ะ หกพันสี่ร้อย เยนนะคะ ประมาณหมื่น หมื่นหกกว่าบาทจ้ะ อันนี้มือหนึ่งบ่ต้องห่วงเรื่องซ่อมละพ่อแม่พี่น้อง อันซื้อมาอันตัวแรกนั่นมือสอง เอาไปซ่อมเทื่อหนึ่ง พอรอบสองอีกไปซ่อมอีกเขาบอกว่าซ่อมบ่ได้แล้วเพิ่นว่าโอ้ยใส่บ่คุ้มเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รอบนี้มือหนึ่งก็ขอให้มันใส่คุ้มราคาเนี่ย <laughs> อย่างน้อยจักสองสามปีพอได้ทุนคืน <laughs> นี่นะคะ ยี่ห้อนี้ ใส่น้ำมันได้ลิตรกว่าๆนะคะ แล้วก็รุ่น อันนี้รุ่นมันด้วยจ้ะ วี เอ ซี สองสี่ห้าศูนย์ด้วยจ้ะ มันเป็นรถไถหน่อยที่ไม่ยิ่งกับใส่ได้เนาะ คนเฒ่าผู้เฒ่า คนญี่ปุ่นไม่ยิ่งกับใส่ได้ คนตัวอ้วนๆแบบเก๋ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ <laughs> มื้อนี้ว่าจะไถตรงนี้จ้ะนี่ นี่ อันนี้รองหอมสิไถข้างๆรองหอมนี่นะ เดี๋ยวเอาหญ้าตรงตรงนี้ออกแล้วก็ไถตรงนี้รองหนึ่ง ปลูกบักทั่วด้วยจ้ะ บักทั่วลันเต่า เดี๋ยวก็ค่อยๆเอาหญ้าออกก่อนแล้วก็ไถ อันโตโพ่นที่เก๋ขุดเนี่ยนะเดี๋ยวจะไถให้มันให้มันแปลนลง ไปจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ใส่เกียร์ไถดินค่ะมื้อนี้ มาสั่นๆ มาให้เบิ่งรถไถไอ้สม ให้เบิ่งรถไถเราเด้ออ้าย <laughs> มาให้เบิ่งรถไถ ไปแล้วค่ะ เก๋ไป อันเอาหญ้าออกแล้วก็เตรียมหม่องไถดินกันจ้ะ